และใครอยากเจอคุณพิสุทธิ์ขวัญใจสาวๆ ตัวเป็นๆแล้วก็คืนพรุ่งนี้พระเอกโป๊ปธนวัฒน์จะทิ้งสองสาวกั้งกระรัดและสายน้ำผึ้งไปฉายเดี่ยวโชว์ลูกคอสดๆ ให้แฟนๆ ได้ฟินเวอร์ในคอนเสิร์ต Channel ทรี Power Team ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์เท่านั้นยังไม่พอท่านลิ้นบอมธนินจะนำทีมแก๊งนักแสดงจากละครคิวบิกทั้งมิ้นท์ชลิดา เฟิร์สพลาดา นิชาณัฐนิชา ตะวริศ เซเลนาเพียส เชนเตชิน รวมทั้งพระนางจากละครนางร้ายซัมเมอร์ เฟิร์สเอกพงษ์และน้ำฝนพัชริน มาร่วมสมทบสร้างความบันเทิงกันอย่างเต็มพิกัด ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
วันที่ สี่ เมษายนวันศุกร์นี้เองนะครับ ก็ไปเชิญชมกันเยอะๆนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ ฟรีตลอดทั้งงานเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไปเจอผมแล้วก็ยังเจอดาราอีกท่านอื่นอีกมากมายนะครับ ไปติดตามชมกันเยอะๆนะครับ
และข่าวดีเพื่อแฟนๆ ละครอย่าลืมฉันโดยเฉพาะ ช่อง สาม ขอเชิญร่วมกิจกรรมสุดโรแมนติกคนเดียวในใจอย่างไรก็ไม่ลืม โดยเขียนบรรยายความรู้สึกพร้อมแนบภาพถ่ายบุคคลที่จะไม่มีวันลืมในชีวิตนี้ โพสต์ที่หน้า wall Facebook ของตัวเอง พร้อมแฮชแท็กคนเดียวในใจอย่างไรก็ไม่ลืม เริ่มโพสต์ภาพได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ เมษายน และร่วมลุ้นเป็นหนึ่งใน สิบห้า คู่ผู้โชคดี ที่จะได้ไปทำกิจกรรมดีๆกับนักแสดงในละครตัวเป็นๆในวันแรงงาน หนึ่ง พฤษภาคมค่ะ
ตอนนี้เราไปต้อนรับคู่จิ้นพี่ติ๊กเจดกับพี่แอนทองกับตอนแรกของละครรักโรแมนติกที่ทุกคนรอคอยอย่าลืมฉันกันดีกว่าค่ะได้ข่าวว่าฟินเวอร์ตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะคะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ